สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะศรัทธาธรรมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ อ๋อ หลวงตาท่านหัวเราะนะคะร้องนะคะ ร้องไห้ใหญ่เลย สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ
ให้ลูกเจ้าอะไร ไปเป็นอาหารเด้อ
สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ คืนนี้หลวงตาท่านจะพักจำวัดนะคะ ที่โรงเรียนภูกระแต ศรัทธาท่านใดที่อยู่ใกล้นะคะ ก็มาร่วม ฟังเทศน์ฟังธรรมทำวัดเย็นกับหลวงตาได้นะคะ สาธุค่ะ สาธุกับหลวงตาจ้า สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ไปกินสั่งเทียน
สาธุค่ะ อ่ะด้านหน้านี่อีกไม่ไกลแล้วนะคะ ก็จะ ถึงที่จำวัดแล้วคืนนี้นะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ แม่กลับบ้านอยู่บ่มื้อนี้
วันนี้บอก เดี๋ยวดูก่อนค่ะไหว้พระแล้วก่อน ไหว้พระเสร็จก่อนแล้วว่าจะไปซักผ้าไหมหรือว่ามีเครื่องซักผ้าอยู่นี่ แม่ว่าจะกลับไป
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
นี่ไหมข้างหลังแม่ นมไอ้ตัวน้อยอย่างนี้
คันนอนมื้อนี้เพิ่นกะ ห้องอนุบาล
ค่ะ เมื่อนี้นะ
นอนอยู่ในห้องอนุบาลมีพัดลมมีหยัง
จ้ะ การดีกว่าบ่มีพัดลมเนาะยุงครบ
แม่น
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีพัดลมได้ละให้แม่นอนนะ ก็ไปนอนไสล่ะ
หนูนอนอยู่หน้าห้องน้ำเลย <laughs> หนูเฝ้าห้องน้ำ
มีพัดลมไหมล่ะ
บ่ นอนอยู่ในรถ
ในรถ
เหงื่อหัวเปียกซะ
โอ้ ไม่มากินข้าวกันเลย
มื้อนี้
ไม่เห็นมากินข้าวกินข้าวต้ม
เมื่อวานถือไป
สอง
ค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะโรงเรียนบ้านภูกระแตสำนักงาน
ฟ้าโรงเรียน
เขตพื้นที่การศึกษานะคะนครพนมเขต2อันนี้ขึ้น อำเภอศรีสงคราม
ศรีสงคราม ใกล้แล้วค่ะจะถึงแล้วอำเภอศรีสงคราม
อำเภอศรีสงคราม
พรุ่งนี้เราน่าจะถึงนาว่าเลยเนี่ยถ้าครูไม่หยุด
พรุ่งนี้ถ้าถึงนาว่าก็ถึงพระธาตุใช่ไหมแม่
พระธาตุ
ถึงพระธาตุ
พระธาตุประสิทธิ์
พระธาตุประสิทธิ์
ถ้าเราถึงนะ แต่ว่าจะถึงไหมเพราะหลวงตายังไม่ได้พูด
จะถึง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะตอนนี้ถึงหน้าโรงเรียนแล้ว ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ